ใจมากเลยนะครับผมได้มาร้องเพลงให้ทุกคนฟังวันนี้ ตอนนี้เนี่ยสนุกไปแล้วใครอยากฟังเพลงช้าๆซึ้งๆของเราบ้าง <laughs> เพลงอะไรดี อะไรนะ คนรอมันท้อ อ๋อ นี่ผมมีเพลงมาเสนอ ใครเคยดูละครเรื่องอยากอยู่ตะวันที่ปลายฟ้าบ้าง เออ แล้วเพลงนี้ใครร้องได้บ้าง น่าน่าช่วยกันร้องได้ไหม โอเคงั้นฟังเพลงนี้ดีกว่าครับผม ไม่ใช่แค่เพียงท้องฟ้าที่จะมืดมิดลงไปทุกที รู้ไหมว่ามันยังมีใจนี้ เธอ ใจ รักแท้ที่เกิดไม่เจอ วันนี้ไกลคงเป็นของใคร มีใครที่หยุดตะวันหยุดเอาไว้แค่ตรงนี้ เวลาหมดแล้วทุกทีเรื่องราวที่ดีจะเลือนลบหาย มองดูท้องฟ้าแล้วจะขาดใจ อยากจะเอาหัวใจไปกันฟ้าห้ามดวงตะวันไม่ให้ลับไป หยุดไว้ที่ตรงหัวใจให้เธออยู่กับฉันไปจนนิรันดร์และเวลาก็คงหยุดเคลื่อนไหวไม่พลาดทำไม ที่ทรมานที่ขอเวลาได้ไหมตะวันอยากเพิ่งลับไป มองหน้าที่ฉันเลือนลางหมดความอ้างว้างมันจะพ้นหัวใจถึงรักกันมาเพียงใดแต่สุดท้ายคงต้องจาก ทำได้แค่กอดเอาไว้ให้ใจสองใจใกล้กันนานๆแล้วรับความจริงว่ามันไม่มีทางหยุดเวลา เวลาหมดแล้วทุกทีเรื่องราวที่ดีจะเลือนลบหาย มองดูท้องฟ้าแล้วจะขาดใจ หัวใจไปกันฟ้าห้ามดวงตะวันไม่ให้ลับไป หยุดไว้ที่ตรงหัวใจให้ เธออยู่กับฉันไปจนนิรันดร์และเวลาก็คงหยุดเคลื่อนไหวไม่รักทำไม ให้ขอได้ไหม แค่ขอเวลาได้ไหมตะวันอย่าเพิ่งลับไป เจ็บปวดแค่ไหนต้องยอมไม่อาจห้ามไว้ ปล่อยมือเธอให้ไปด้วยใจ ที่หมดแรง ช่วยพี่รุ่นน้องหน่อยแล้ว อยากจะเอาหัวใจไปกันฟ้าห้ามดวงตะวันไม่ให้ลับไป ไว้ที่ตรงหัวใจให้เธออยู่กับฉันไปจนนิรันดร์และเวลาก็คงหยุดเคลื่อนไหวไม่รักทำไม ให้ขอได้ไหม แค่ขอเวลาได้ไหมตะวันอย่าเพิ่งลับไป แค่ขอให้เราไม่ต้องไกลกันแค่นั้นก็พอ เย้
เย้สวัสดีปีใหม่ครับสวัสดีปีใหม่ครับ
ครับผมก็เรียกสวัสดีครับเรียกได้ว่าเป็นเป็นเซอร์ไพรส์กันเลยทีเดียวเป็นเซอร์ไพรส์
อ่า อ๋อเซอร์ไพรส์ดิวดิว
เล่นโอ้เล่นเราเงียบด้วยอ่ะน่ากลัวจริง ครับอ่ะอ่ะขอบคุณครับพี่รุธโอ้ ก็ อ่ะเดี๋ยวก่อนนะวันนี้มาแล้วนี่ยังไม่ได้แสดงความยินดีกับกับห้างอัมพรที่แบบว่าวันนี้เปิดตัววันแรกนะ
ครับ กับใครครับ ใช่ ครับผมต้องบอกว่าอ่าจริงๆแล้วสาขานี้เป็นสาขาที่ต้องบอกว่าดั้งเดิมมากๆนะครับ
ใช่ครับ ใช่
แล้วก็เป็นสาขาที่มีเขาบอกว่าลูกค้าเยอะที่สุดนะครับ
อืมยอดขายดีสุด
ใช่ใช่เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้เนี่ยเมื่อมีการรีวิวใหม่นะครับมีการปรับปรุงเสริมแต่งอะไรใหม่ๆเนี่ยเพราะฉะนั้นผมเชื่อว่าจากวันนี้ไปนะครับเราจะได้พบเจอกับอะไรที่ดีๆมากขึ้นในปีใหม่ด้วยนะครับแล้วก็ห้างใหม่ๆที่ต้องบอกว่า
ครับ อืม อ๋อ
สุดยอดขึ้นใช้ไรกว่าเดิม
ใช้ไรกว่าเดิม
เออใช้ไรกว่าเดิม
เออใช้คำได้เด็กมากเลยฮะ
ใช้ไรไหมจ๊ะ มีใครได้เดินรอบๆบ้างหรือยังครับ
เดินไปแล้วเดินแล้ว
เจออะไรบ้าง เจออะไรบ้างเจอหน้าพี่รุธพี่ดิวเต็มไปหมดเลย
เออ
นะครับแปะอยู่ตามกระดานทั่วๆไปนะครับ
กระดาน
กระดานกระดานดำ
อ๋อ โถคุณใช้คำว่ากระดาน
อะไร วันเด็กวันเด็กวันเด็ก
อ๋อวันเด็กอ๋อเด็กเด็กจ้ะ
ต้องอ้างเด็กนิดนึง
ได้นะเอาขอเสียงเด็กๆหน่อยแล้ววันนี้ใครใครยังเด็กอยู่บ้าง
นะครับ โอ้
โอ้โห
เด็กๆผมผมผมเชื่อนะน้องๆข้างหน้าได้นะครับแต่ข้างหลังนะครับไม่ต้องแอปเด็กนะครับขอร้อง
อ่า ข้างๆด้วยเหรอ
ข้างๆแอปเด็กนะครับ นะครับก็ตะกี้นี้นะต้องบอกว่าจริงๆแล้วไม่ได้ไม่ไม่ได้คิดจะร้องเพลงของดิวหรอกนะครับเพราะว่าร้อง
อ้าวหมายความว่าไงอ่ะ
ไม่ไม่ใช่เพราะว่าร้องร้องเพลงดีสู้ดิวไม่ได้ไง
โอ้ยไม่หรอกพี่รุ่นร้องดีไหมพี่รุ่นร้องดีนะ
ก็เลย ก็เลย
อ่า
แต่ร้องแต่เราดีนี่ดีมาก นะเพราะงั้นก็เลยก็เลยขอขออนุญาตมาร้องคู่กันนะครับก็เลยต้องขอขออภัยแฟนคลับดิวด้วยนะครับ
<laughs> ขอบคุณครับ โอ้ยให้อยู่แล้ว
และพอถึงเวลานะครับเราก็ต้องไล่มันลงไปนะครับพอถึงเวลาแล้ว
ให้อยู่แล้ว โอเคฮะ
ล้อเล่นล้อเล่น
เดี๋ยวขอจระลีลงไปข้างล่างก่อนแล้วกันนะ
อาจารลีนะครับ
ครับ
ใช่แล้วเดี๋ยวเราจะมีอีก อีกรอบหนึ่งนะครับที่เราจะได้ร้องเพลงคู่กันนะครับ
ขอบคุณครับ
ไม่ไม่ใช่คู่กันสิร้องเพลงคู่ดิวนะครับเพราะวันนี้น้องกันไม่ได้มานะครับ
เอาเอาพูดชื่อไม่ได้นะพูดชื่อเป็นกรี๊ดนะ
เออเออเออใช่ใช่
เออ
นะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ